สวัสดีค่ะ นี่คือตัวอย่างของเสียงสั่งจิตที่จะทำให้คุณหลับลึกที่สุดในชีวิต ความยาวประมาณ ห้า นาที สามารถกดสมัครเข้าเป็น Membership ของช่องนี้ และกดเข้าไปฟังตัวเต็มได้ ตอนนี้ให้คุณหยุดทุกสิ่งไว้ก่อน แล้วหลับตาลง ค่อยๆปล่อยวางทุกความคิด ทุกความคิดที่เคยกังวล ทุกสิ่งที่คุณเคยแบกไว้ ไม่มีอะไรที่ต้องทำ ไม่มีอะไรที่ต้องกังวล คืนนี้คุณไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น คุณอยู่ตรงนี้ อยู่กับลมหายใจ และปล่อยให้ทุกอย่างค่อยๆคลี่คลาย ปล่อยให้ตัวคุณได้พัก ให้ตัวเองได้ปล่อยวาง คืนนี้คือช่วงเวลาที่คุณจะได้รับการดูแลอย่างสมบูรณ์ ปล่อยให้ร่างกายของคุณผ่อนคลาย คุณอยู่ตรงนี้ อยู่กับลมหายใจ ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต มีเพียงแค่ตอนนี้ หายใจเข้าช้าๆ ลึกๆ ปล่อยลมหายใจออก คุณค่อยๆปล่อยทุกอย่างออกไป หายใจเข้าช้าๆ ปล่อยลมหายใจออกเบาๆ ค่อยๆปล่อย คุณปล่อย ปล่อยทุกอย่างให้ล่องลอยออกไป หายใจเข้า รับความสงบเข้าสู่ร่างกาย หายใจออก ค่อยๆปลดปล่อยทุกสิ่งที่แบกไว้ หายใจเข้า หายใจออก ปลดปล่อยทุกสิ่งออกไป สิ่งที่หนักอึ้ง สิ่งที่กังวล ปลดปล่อยออกไป ทุกครั้งที่คุณหายใจออก ร่างกายคุณจะค่อยๆผ่อนคลายมากขึ้น มากขึ้น ผ่อนคลายมากขึ้น ทุกอวัยวะในร่างกายจะรู้สึกเบาสบายขึ้นเรื่อยๆ เบา สบาย ผ่อนคลาย รับรู้ถึงจังหวะของลมหายใจ อยู่ในความเงียบ อยู่กับจังหวะของลมหายใจแต่เพียงอย่างเดียว รับรู้อยู่ตรงนี้ คุณผ่อนคลาย คุณเบา รู้สึกสบาย อยู่กับลมหายใจ เพื่อปลดปล่อยความตึงเครียดและความกังวลออกไป หลับตา นอนหลับผ่อนคลาย คุณไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ปล่อย ปล่อย ปล่อยให้ร่างกายได้พัก ไม่ต้องพยายามหลับ แค่คุณปล่อย ปล่อยร่างกายของคุณออกไปตามธรรมชาติ สบาย ไม่ต้องพยายาม คุณปลอดภัย คุณได้รับการดูแล ไม่มีอะไรที่คุณต้องควบคุม ไม่มีอะไรที่คุณต้องกังวลเลย คุณแค่ปล่อย ให้ทุกอย่างเป็นอย่างที่มันเป็น ปล่อยร่างกาย ธรรมชาติ ไม่ต้องพยายาม ให้ร่างกายของเราค่อยๆผ่อนคลาย ผ่อนคลายไปตามธรรมชาติ ผ่อนคลายทีละส่วน ทีละส่วน เริ่มจากศีรษะ